It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. And I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again. When I see you again.
สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เกม CarXDriftRacing สอง แล้วตอนนี้ท่านผู้ชมก็อยู่กับผม CoNela นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะเอา Nissan Skyline จี ที อาร์ สามสิบสี่ มารีวิวให้ท่านผู้ชมดู Nissan Skyline อาร์ สามสิบสี่ จริงๆก็มีน้องๆเนี่ยเรียกร้องมาตั้งนานแล้วแหละครับ บอกให้ผมเนี่ยเอาไป drift ในรายการดริฟชิวๆให้ดูหน่อยพี่ คือมีคนอยากดูมานานแล้ว พร้อมกับการวางขายเซสจูนให้หน่อยคือมีคนอยากได้คือมันเป็นรถยอดนิยมเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับ Nissan Skyline อาร์ สามสิบสี่ นะครับ ก็โอเคครับท่านผู้ชมก่อนจะไปรับชมคลิปวิดีโอนี้ก็ช่วยกดไลค์ผมคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่ง Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอแบบนี้ต่อๆไปทุกๆวันทุกๆอาทิตย์ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปดูตัวรถนะครับ ผมว่ารถที่ผมได้แต่งมามันมีหน้าตาไงสำหรับลายหรือว่าชุดแต่งที่ผมได้แต่งมาเนี่ยมันเป็นหน้าตาไงบ้างโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยครับโอเคนี่ครับท่านผู้ชมนี่ก็จะเป็นหน้าตาของเจ้ารถ Nissan Skyline อาร์ สามสิบสี่ ที่ผมเนี่ยได้ทำการแต่งเป็นที่เรียบร้อยนะครับเอาจริงๆก็ผมไม่ได้แต่งเองนะคือผมไปซื้อลายนี้มาในเวิร์กช็อปนะครับ คือสำหรับคนที่ติดตามผมมานานแล้วจริงๆเนี่ยผมเนี่ยไม่ได้ใช้ลายนี้นะสำหรับเจ้า Nissan Skyline คือผมเปลี่ยนมาประมาณ สี่ห้า ลายแล้วมั้งสำหรับเจ้ารถคันนี้นะอืมคือแบบ เลือกลายไม่ถูกใจสักที อืมพอจะมาทำคลิปผมก็เลยคิดว่าผมจะเลือกเป็นลายในหนังเรื่อง Fast and Furious แล้วกันนะครับเพราะว่ามีคนอ่าน่าจะแบบคุ้นหูคุ้นตาหรือว่ารู้จักกันเยอะมากกว่าลายธรรมดาที่เราแต่งกันทั่วไปนะครับชุดแต่งที่ผมใช้ในการแต่งเจ้า Nissan Skyline ก็จะเป็นชุดแต่ง D Master ผมจะอ่านเป็นชื่อชุดแต่งในเกมแล้วกันนะครับ ชื่อ D Master เป็นชุดแต่งชุดแต่งที่อ่าที่ห้าหรือเปล่าที่ห้ามั้ง นะครับก็สวยใช้ได้เลยนะครับทั้งหมดจะมีชุดแต่งอยู่ประมาณเท่าไหร่หก หกชุดแต่งนะครับก็แล้วแต่คนชอบเลยนะครับก็สามารถเข้ามาเลือกดูโอ้โหอันนี้คือดุมากครับท่านผู้ชม อือหืออันนี้ก็ ออกแนวแบบ drift แบบสวยๆอะไรประมาณนี้เออคือ drift ไม่สวยก็ไม่เกี่ยวแล้ว <laughs> โอ้นี่ก็ใช้ทองซื้อประมาณยี่สิบทองโอเคชุดแต่ง อาร์ แอนด์ ที ก็อืมก็แบบ มันก็ไม่สุดนะครับผมส่วนชุดแต่งที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ก็สุดครับผมสวยคมทุกมุมมุมทุกคมจริงๆนะครับส่วนชุดแต่งสุดท้ายเป็นชุดแต่งชื่ออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันส่วนราคานี่หกสิบทองครับท่านผู้ชม แพงมากแต่มันสวยนะดูตูดมันโคตรเท่เลยครับคือชุดแต่งไอ้สี่ห้าอันข้างล่างข้างบนน่ะมันไม่มีแบบท้ายตัดอย่างนี้นะถ้าชุดแต่งอันสุดท้ายมันจะตัดให้เรานะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมครับ ส่วนใครที่อยากได้เซตจูนของรถคันนี้เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปลงขายกันสดๆเลยนะครับแต่ผมจะไม่พาท่านผู้ชมเข้าไปดูรายละเอียดการจูนนะครับโอเคเพื่อเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราเข้าไปดูกันเลยครับท่านผู้ชม โอเคนะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าเวิร์กช็อปการขายปรับจูนเลยนะครับท่านผู้ชมก็เดี๋ยวผมจะขายท่านผู้ชมดูสดๆเลยนะครับอันดับแรกครับเลื่อนไปทางซ้ายครับผมเป็นการปรับจูนของฉันเอาวันนี้ผมก็ได้ลงไว้ลงขายไว้ตั้งนานแล้วนี่เมื่อที่ผม stream เมื่อประมาณสองวันที่แล้วมั้งถ้าจำไม่ผิดนะคือผมลงขายไว้ก็มีคนมาซื้ออยู่นะครับสำหรับใครที่หาไม่เจอใช่ไหมครับเดี๋ยวผมจะลงขายให้คลิปนี้แบบสดๆเลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะกดยกเลิกแล้วขายใหม่นะครับ นี่เอา เอาแบบสดๆเลยนี่คือผมไม่เสียดายหัวใจที่มีคนมากดหัวใจให้ผม นะครับผมไม่เสียดายเลยเพราะว่าผมกลัวคนที่เข้ามาดูใหม่หาเซตจูนไม่เจอนะครับผมจะลงให้ สดๆล่าสุดแล้วมันจะอยู่ด้านบนนะครับมันจะหาง่ายกว่าโอเคนะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราเนี่ยจะเข้าไป drift ชิวๆกันเลยนะครับก็ช่วยกดไลค์ผมคนละหนึ่งไลค์ด้วยนะครับทุกคนไป let's go มาครับท่านผู้ชมครับด่านแรกที่ผมจะให้ท่านผู้ชมดูในวันนี้ก็มีชื่อด่านว่า Milton Bright นะครับด่านที่แปดนะครับ สำหรับยางที่ผมใช้ในการ drift จะเป็นยาง semi-slick นะครับถ้าภาพตุกกระตุกยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ พอดีโปรแกรมของผมมันค่อนข้างจะมีปัญหานะครับท่านผู้ชมก็ ช่วยเข้าใจผมหน่อยนะครับ เนียนๆไปจังหวะนี้เบรกนิดนึง โอเค คือรถ อาร์ สามสิบสี่ คันนี้คือใช้ยาง semi-slick drift ได้ดีมากๆเลยนะ คือปกติรถ tier สี่นี่คือใช้ยาง semi-slick แบบบางคันก็ใช้ไม่ได้นะครับคือมันอืดไปเลยอะ่ะ แต่สำหรับเจ้า อาร์ สามสิบสี่ สำหรับคันนี้ผมได้เซตจูนช่วงล่างมาค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะครับ สำหรับคนอื่นไม่รู้เหมือนกันว่าจะดีหรือเปล่าแต่สำหรับผมผมแบบจูนมาดีมากแล้วนะ ก็อยากให้ท่านผู้ชมลองซื้อไปใช้ดูนะครับก็ดีไม่ดียังไงก็ช่วยคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ ก็ผมจะขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามาอุดหนุนเซตจูนของผม ก็ถามว่าถ้ามีคนมาซื้อเซตจูนแล้วได้อะไรไม่ได้อะไรครับผมก็คือแบบผมทำขายให้ฟรีไง มันฟรีตรงไหนพี่ในเมื่อผมก็ซื้อแล้วมันเสียตังค์แพงมากเลยพี่ มันเสียตังค์แพงก็เพราะอะไรครับผมเพราะว่าท่านผู้ชมยังไม่ได้อัพรถให้มันเต็มถ้าใครอัพรถเต็มแล้วมันจะซื้อแค่ราคา ห้าพัน นะครับ เอา โอ้โห พลาดเลยพลาดเลยโมแต่พลาดไงประเด็น ต้องต้องขอโทษขออภัยท่านผู้ชมจริงๆเลยนะครับเพราะว่าผมเนี่ย ไม่ได้พูดมาหลายวันพอมาทำคลิปนี่อยากพูดแบบพูดเยอะเกินเราอย่างนี้ดีกว่า โอ้ผมแบบว่า กลัวภาพมันกระตุกว่ะท่านผู้ชม ถ้าภาพมันกระตุกหรือภาพมันไม่ดียังไงก็อ่าขอโทษขอไปท่านผู้ชมจริงเลยนะครับพอดีแบบ โปรแกรมมันเป็นอะไรไม่รู้ว่ะท่านผู้ชม เนียนๆไปครับ สวยๆไป โอ้โหโค้งในตำนาน ดีนะที่เราไม่พลาด ไอ้โค้งง่ายๆเสือกพลาด โอ้โค้งลงคอยในตำนานอีกแล้ว โอ้เป็นไงโอ้โห คือไม่แน่จริงอย่าหาทำนะโค้งแบบนี้คือคุณอาจจะเสียคูณห้าได้ง่ายๆเลยนะครับ อืมขอไปท่านผู้ชมจริงครับมึงเป็นเหี้ยอะไรฮะ มันกระตุกชิบหายเลย เอ้ยผมละโมโหโปรแกรมกระตุกว่ะทุกคน ไอ้ นี่เป็นไงเป็นไงโอ้โห ไม่แน่จริงอย่าหาทำอะ <coughs> มาท่านผู้ชมครับด่านต่อมามีชื่อว่า Parking ด่านที่เจ็ดนะครับท่านผู้ชมก็เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับ เออผมก็ลืมบอกท่านผู้ชมว่าตอนนี้ผมได้ทำการลองเปลี่ยนมุมกล้องเล่นดูนะครับเผื่อมันจะแบบว่า อิน อินในการรับชมมากขึ้นอ่าเผื่อท่านผู้ชมจะอินแบบเอ้ยดูแล้วแบบเออมันอินกว่าเดิมนะครับ โอ้ยสกิดนิดนึงไม่เป็นไรเราให้อภัยได้นะครับท่านผู้ชม ก็ชิวๆไปครับเราไม่ได้จริงจังอะไรอยู่แล้วอ่าคือตามเมื่อกี้แบบ หัวร้อนไม่ใช่เพราะอะไรนะ คือภาพมันกระตุก ผมไม่รู้ว่าจะแก้ยังไงครับ โอ้โหคือดีดีมากๆครับทุกคน ใครอยากได้ก็ไปอุดหนุนในเวิร์กช็อปเลยนะครับชื่อ CoNela คือดีมากอันนี้คือผมไม่ได้อวยของตัวเองนะ คือเล่นแล้วมันมันขับง่ายจริงๆมันขับง่ายจริงครับ ดูดิคุณผู้ชมดูดิ ขับง่ายจริง นี่ขนาดใช้ยาง semi-slick นะเนี่ย โอ้โหแบบเข้าโค้งเนียนมาก โอ้โหไม่ชนแต่เกือบไปนิดเดียวไม่เป็นไรเราให้อภัยได้ อือหือแบบเนียนๆนะครับเนียนๆไป แต่รู้สึกว่าภาพมันจะกระตุกน่าจะเป็นเพราะว่าผมปรับภาพสูงเกินไปมั้งสงสัยผมต้องไปลดภาพ ลดคุณภาพภาพลงสักนิดนึงคือแบบมันไม่อินนะท่านผู้ชมเข้าใจไหม คือเล่นเกมทุกคนก็อยากเสพกราฟิกสวยๆใช่ไหม เออจะให้ผมปรับปรับภาพต่ำๆมันมันไม่ใช่ แต่คือแบบโปรแกรมมันรับไม่ไหวครับโทรศัพท์ของพี่มันแรงเกินไปครับน้องๆโทษทีครับ ทุยผมโม้เฮีย โอเคท่านผู้ชมอืมด่านนี้ก็ทำคะแนนไปได้ สองหมื่นห้าพัน แป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมขออนุญาตไปปรับภาพลงรู้สึกว่ามันจะกระตุกซะเหลือเกินมาครับท่านผู้ชมครับด่านต่อมามีชื่อว่าด่านใหม่นะครับ ก็อ่านอ่าจำชื่อด่านไม่ได้ท่านผู้ชมขอโทษทุกคนด้วยนะครับตอนนี้ก็ได้ปรับภาพลงอันนี้คือเป็นด่านใหม่นะครับทุกคนโอ้โหนี่คือผมเล่นสดๆให้ท่านผู้ชมดูนะครับโคตรเนียนนะฮะโอ้โห backward ท่านี้คือ ไม่แน่จริงอย่าหาทำนะครับอาจจะพลาดได้ง่ายๆนะครับ โอเคโอ้โหเนียนๆไป โค้งนี้ก็ backward แบบ อีกหนึ่ง step โอ้โหมันเนียนจริงๆเซตจูนผมนี่คือแบบเซตจูนมาเพื่อทุกคนเลยนะครับ คือ drift ง่าย drift ง่ายมากๆตอนแรกคือ อาร์ สาม สี่ ไม่ drift ง่ายขนาดนี้นะ เป็นเพราะว่าผมเนี่ยเซตมันดีไงท่านผู้ชม โอ้โหท่านผู้ชมผมไม่ ไม่ต้องพลาดแล้วเออคืออย่าพลาดพูดอย่างนี้สิเอออะไรกูวะเนี่ย โอ้ดูดิดูดิ โอ้โหมันเกินไปบางทีคือเข้าโค้งเนียนเกินไปท่านผู้ชมอาจจะคิดว่าผมเล่นเก่งใช่ไหมแต่จริงๆไม่ใช่นะ จริงๆมันเป็นเพราะเซตจูนของผมเออ ถ้าเซตจูนไม่ดีอ่ะผมก็อาจจะพลาดได้ง่ายๆเลยนะ จริงๆ อันนี้คือผมไม่ได้โม้ โอ้โหโค้งนี้คือเกือบพลาดแหละแต่ผมก็สามารถแบบดึงเบรกมือให้รถมันสไลด์เข้าถนนถ้าไม่ดึงเบรกมือเมื่อกี้นี่คือแบบ รถเราเนี่ยจะแบบว่าถลายออกข้างถนนไปได้เลยนะครับ โอ้โหท่านผู้ชมดูดิอะไรจะเนียนขนาดนั้นโอ้เกินไปบางที จริงๆแหละผมน่าจะพูดเกินไปบางทีคืออวยอวยเกินไปไง เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ถึงโค้ง <laughs> โอ้ขอโทษขอไปท่านผู้ชมจริงๆด้วยนะครับเพราะว่าผมยังไม่ชินทางเลยว่ะ แม่ดีฟก่อนดีฟก่อนจะถึงโค้ง คือเอาเอาเอาจริงๆคือตั้งแต่ปรับมุมกล้องนี้มาคือแบบมองไม่เห็นทางเลยนะครับแล้วถามว่าทำไมพี่ยังเล่นอยู่อีกล่ะเพราะว่ามันอินกว่ากันนั่นไงพูดยังไม่ทันขาดคำ โอ้ยขอโทษขอไปท่านผู้ชมจริงๆด้วยนะครับคือผมยังไม่ชินกับกล้องนี้จริงๆครับผู้ชม แต่คะแนนก็ อาร์ หนึ่งอยู่อืม ดูดิ ก็ไม่ธรรมดาเออ อาร์ หนึ่งชิวๆคะแนน สามหมื่น นะครับนี่คือดีแบบชิวๆนะครับ แม่เดี๋ยวก็มีน้องๆมาคอมเมนต์บอกว่าพี่มึงจะแบบแอคไปไหนวะ มาครับท่านผู้ชมครับด่านต่อมามีชื่อว่าซานปาเรโซนะครับก็ด่านนี้ก็ค่อนข้างจะเอ่อแบบว่าพี่กูจะพูดอะไรกูเนี่ย อันนี้ก็เป็นด่านที่เอาไว้ฟาร์มเงินแบบ ง่ายนะครับเป็นด่านที่ drift ง่ายมากเลย สำหรับคนที่เล่นประจำก็อาจจะมองว่าง่ายสำหรับคนเล่นใหม่ก็อาจจะมองว่ายาก แต่ถ้าเราไม่เริ่มจากการฝึกเราก็เล่นไม่เป็น นะครับ ถ้าวันไหนที่เรา ฝึก ฝึกทุกวันฝึกด่านนี้เดิมๆซ้ำๆทุกวันท่านผู้ชมก็จะมีความคุ้นชินกับสนามสนามนั้นเราจะทำให้เราเนี่ยสามารถ วิ่งได้แบบ คือรู้อะคือตรงนี้ drift drift ได้ไหมตรงนี้ drift ไปได้ไหมเนี่ยอย่างเช่นตรงเนี้ยคือแรกๆผมก็ไม่รู้ว่ามันจะ drift มาอย่างนี้นะแต่คือด้วยความที่เราเล่นบ่อยเล่นประจำ นะครับมันก็เลยทำให้ผมเนี่ย อ่าค่อนข้างจะรู้ว่ามุมไหนมุมไหนควรจะ drift มุมไหนควรจะเลี้ยวนะครับ โอ้โหโค้งนี้แบบไม่สวยเลยว่ะท่านผู้ชมคือแรงม้ารถไม่ถึงเอาจริงๆนะครับ โอ้โห backboard ให้เด็กน้องมันดูหน่อยอ๋อเป็นไง อันนี้คือขึ้นท่า backboard ไหม โอ้โหยังไม่ขึ้นนะครับ เอ้าไม่ขึ้นจริงเหรอเมื่อกี้ผมทำท่าอะไรไปเยอะเลยนะ เอ้าไม่ขึ้นเว้ยชิบหายเลย ก็ยางก็ใช้เป็นยาง semi นะครับท่านผู้ชมสำหรับคนที่ยังไม่รู้ว่าผมใช้ยางอะไร โอ้โหคือเนียนจัด เนียนจริงๆ ท่านผู้ชมว่าเนียนไหมถ้าเนียนคอมเมนต์นะครับ ก็แบบว่าเซตจูนแบบ เซตมาดีอ่ะคือก็ไม่ได้อยากจะโม้สักเท่าไหร่แต่คือแบบท่านผู้ชมก็น่าจะเห็นอยู่ว่าเซตจูน อาร์ สามสี่ ที่ผมได้เซตมาเนี่ย คือ drift เนียนจริงๆครับท่านผู้ชมคือมัน drift ง่ายครับผมเลี้ยวง่าย เหมาะกับมือใหม่มากๆผมพูดแค่นี้แหละ แล้วสำหรับใครที่กำลังหัดเล่นพวงพวงมาลัยเนี่ยผมบอกเลยว่าเซตจูนเนี่ย เหมาะกับคุณมากๆเอางี้ดีกว่าเหมาะมากๆคือผมเนี่ยเล่นพวงมาลัยอยู่แล้วใช่ไหมแล้วผมก็เซตแบบ คือเซตให้ตัวเองเล่นพวงมาลัยอ่ะเออผมเซตให้มันง่ายเล่นง่ายง่ายที่สุดแต่ถามว่าทำไมไม่ได้คะแนน อาร์ หนึ่ง ก็เพราะว่า ผมมา drift ชิวๆนะครับจริงๆผมจะทำสามารถทำได้คะแนน อาร์ หนึ่ง เนี่ยได้แน่นอนนะครับก็ ชิวๆครับอืมโอเคมาครับท่านผู้ชมครับด่านต่อมานะครับเป็นด่าน Pacific Hill หรือด่านงูเลื้อยในตำนานของเรานั่นเองนะครับ คือด่านนี้ผมไม่เคย อาร์ สามสี่ มาวิ่งเลยว่ะท่านผู้ชมสำหรับ เซตจูนเซตนี้นะคือแบบมาวิ่งท่านผู้ชมดูสดเลยอ่ะ backward ไปหนึ่งที ลงเกียร์สามพอแล้วขึ้นเกียร์สูงเกินไปรอบรอบรถมันอ่าดันไม่ไหว โอ้โหเมื่อกี้คือรถเกือบเกือบพลิก เฮ้ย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  โอ้โหสะกิดนิดนึงไม่เป็นไรเอาละให้อภัยได้นะครับคือผมมองไม่เห็นทางไงทุกคน ประเด็นคือผมมองไม่เห็นทาง เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่นะครับได้อยู่ เอ้ยเอาเรื่องว่ะ อุ้ยเซตจูนนี้มันดีจริงๆ นี่ผมไม่ได้โม้นะดีจริง โอเค อันนี้ขนาดใช้ยาง semi นะครับท่านผู้ชมรถ tier สี่นี่คือ drift ได้สบายเลยครับ คือปกติรถ tier สี่บางคันนี่คือใช้รถคือใช้ยาง semi นี่คือแบบวิ่งแทบไม่ออกเลยนะ ถ้าจูนไม่ดีเนี่ยอีกส่วนหนึ่ง โอ้โหไม่ได้ อาร์ หนึ่ง ชิวๆเลยครับชิวๆทุกคน นะครับทุกคนครับโอเคนะครับท่านผู้ชมครับก็เป็นยังไงกันบ้างสำหรับรายการนี้ชิวๆในวันนี้กับเจ้ารถ Nissan Skyline อาร์ สามสิบสี่ ก็หวังว่าท่านผู้ชมจะถูกใจคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็สำหรับใครที่ได้เซตจูนนะครับผมก็ลงไว้ให้นะครับผมก็ไปดูในคลิปกันได้เลยนะครับทุกคนก็สำหรับวันนี้ไม่เป็นไรแล้วนะครับผมผมอยากจะกล่าวคำว่าขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามารับชมสวัสดีครับ